กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะพบกันอีกเช่นเคยกับ LIVE PG นะครับวันนี้เราอยู่หน้าเกมสัตว์สาวนะฮะส่วนสัตว์สาวนะครับมีทุน สองพัน ครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะเกมนี้ ลองเล่นให้ดูนะครับ bet ร้อยนะครับ
Excellent.
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ
Wow! Great job. Nice. Yes! Wow! Nice.
เงียบนะครับ bet ร้อยครับก็เข้าอยู่นะครับ
Great job.
สู้กันไปนะครับ
Nice. Yes!
อือสวยครับ
Nice. Yes! Wow! Come on! Come on!
ได้ไหม
Job.
อือ bet ร้อยนะครับเนี่ย
Yes!
โอ้โหปืนมาสวยครับพันหนึ่งครับ
Come on!
อีกหน่อยนะเออพันสามสวยครับ ไปฮะ
Nice.
อือหน้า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 สวยนะครับหน้าเกม
Nice.
Nice nice
Yes!
จัดไป
Nice.
อือ
Excellent.
Excellent ยังไงต่ออุ้ยสวยครับ
Nice.
อ๋อสวยครับ bet สี่ร้อยนะครับ
Yes!
ต้องบูแล้วครับตอนนี้ต้องบูแล้วครับ
Come on!
สวยครับอุ้ยดอกนี้สวยครับท่านผู้ชม อือหือแป๊บเดียวนะฮะ
Nice.
รัวๆเลยครับ โอ้ยอย่างสวยฮะมาอีกพันร้อยครับ
Nice.
อืม
Nice.
แจ๋วเลยครับ
Yes!
อืมมาอีกสิ รออยู่นะฮะ
Nice.
เข้าไหมเอ่ย โหเพิ่งมาเล่นนะฮะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะฮะเกมนี้ครับส่วนมากผมเคยเล่นแล้วมันไม่ได้นะฮะ
Nice.
อันนี้มาโผล่ลองมาเล่นดูครับอ่ะ เอาเรื่องฮะ อืม รวดเร็วทันใจ โอ้โหเงียบเลยครับ เออเท่าทุนฮะไป
Yes!
เงียบเลยฮะ โอ้โห
Nice. Yes!
เอ้านี่สวยครับอืมสี่พันครับดอกนี้ท่านผู้ชม อ่าฮะอย่างเอาฮะ
Nice.
โอ้โหอย่างเอาฮะเมื่อกี้
Yes!
มันต้องเข้าให้มั่งล่ะ
Nice. Yes! Nice.
โอ้โห
Yes!
สวยครับดอกนี้สวยครับท่านผู้ชม สี่พันนะ
Nice.
เป็นใจร่อนไป
Yes!
เข้านะฮะเข้าอยู่ครับ
Nice.
วัดกันนะฮะมาวัดกันดีกว่ามา อืม
Yes!
อืมไม่ได้ฮะ
Wow! Nice.
อือ
Excellent.
ไม่เข้าแล้วฮะ โอ้โห หายไปแล้วโอ้โหเงียบว่าวรัวๆเลยครับ โอ้โห อีกนิดนะ เอ้าสวยครับ เลือกแป๊บเลือกแป๊บ เลือกแป๊บครับโอ้โหเข้าฟรีเกมเฉยเลยครับไปฮะ
Nice. Excellent.
มาอีกสิขอหน่อยสวยๆนี่แหละครับสวยขอที่สวยก็บอกขอที่สวยนี่ครับสวยครับ ไม่ครับอือหือ ขอให้สวย นี่ยังยังยังนี่นี่ดอกนี้ครับโอ้โหสี่พันแปด ไม่ไหมคุณมาอือหืออย่างรอครับ สวยจัดฮะ มันต้องอย่างนั้นนี่ครับอย่าแผ่วลูกมาอีก อย่างเงียบ อย่าว่าวเออดอกนี้ไม่ว่าวแล้วครับมาสวยครับ อืมอย่างเอาฮะ เออมันต้องอย่างนั้นฮะ โอ้ยสวยจัดครับลูกพี่ นี่ดอกนี้สวยครับท่านผู้ชม อีกดอกหนึ่งมา อีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห จบที่สวยนะครับกับโจรสลัดสาวนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุนมา สองพัน นะครับ จบที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ บาทนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเกมหน้านะฮะ ว่าจะเราไปอยู่หน้าเกมอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้คงจะเพียงพอกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ